เดินทางมาถึงเขตอำเภอภูกระดึง เลี้ยวเข้ามาที่จะเข้าไปภายในตัวอำเภอภูกระดึง แต่เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกเราแวะรับประทานอาหารกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮา ที่ร้าน ภูกระดึงตำระเบิดครับ เราเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับเข้ามาถึงทางในร้านนะครับ ครับ นี่คือเมนูอาหารที่ทางร้านจัดไว้นะครับ จัดใหม่ๆทุกวันเลยนะครับ นี่ครับ มีปลาย่างปลาปิ้งปลาเผานะครับ แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกครับ ที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็คือ ภูกระดึงตำระเบิดนี่เองครับผม <laughs> สูตรภูกระดึงตำระเบิดคืออะไรครับคุณแม่ครับ
ภูกระดึงตำระเบิดนี่คือหมายถึงว่าไอ ใส่ทุกอย่างของทะเลอ่ะ จ้ะ
อ๋อ น่าจะเป็น
จานใหญ่ค่ะ
เป็นตำทะเลเนาะ
จ้ะ
ครับผมตำทะเล
ตำ หอยแครงกุ้งสดค่ะ
ครับ นี่คือบรรยากาศของทางร้านครับ จัดทำเป็นเถียงนานะครับ นั่งพื้นนั่งเสื่อ นั่งหย่อนขาก็มีนะครับ นี่ครับเป็นเถียงนารอบๆบริเวณครับ คนที่มาเป็นครอบครัว ก็นั่งตามสถานที่ที่ต้องการได้เลยนะครับ นี่คือพืชผักสวนครัวที่สดใหม่เสมอในการที่จะนำไปประกอบอาหารแบบสดๆเลยนะครับ บริเวณด้านหลังของทางร้านก็เป็นสวนครัวนะครับ ปลูกประเภท มะเขือพริกหอมครับพวกนี้บวบด้วยนะครับตะไคร้อยู่บริเวณด้านหลัง เก็บมาประกอบสดๆให้ลูกค้าได้รับประทานได้เลยครับ กับลูกค้าที่อยากจะ เข้าไปนั่งบริเวณเถียงนาตรงกลาง สระน้ำตรงนี้ก็สามารถเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปนั่งตรงกลางเพื่อรับประทานอาหารได้เลยครับบรรยากาศดีเยี่ยมมากเลยครับ อยากจะกินปลาได้กินปลาสดๆเลยนะครับนี่คือจับมาใหม่ๆเลย เช้านี้ก็พาพ่อ ทานอาหารสิงโตครับ ของชอบนะครับของชอบ ของคุณพ่อวัย 90 ปี ยกนิ้วให้ <laughs> ก้อยขมต้มแซ่บนะครับ แล้วก็อ่อมขมๆด้วย ข้าวเหนียวคำโตๆแล้วก็จิ้มกับ แจ่วเพียขมๆครับ นี่ครับ สุดยอด คุณผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่าน จะเข้าไปที่ภูกระดึงนะครับ
มีผู้เดียว
ผ่านที่ถนนเส้นนี้
จ้ะอยู่พุ่นน่ะกรุงเทพว่า
นะครับก็แวะมานะครับ ทานอาหารนะครับจะเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น
พ่อได้จะค้น พ่อได้จะค้น
นะครับแวะมาที่
ได้จะค้นลูก
ภูกระดึง
ได้จะค้น
ตำระเบิดครับผมที่นี่ครับผมจัดอาหาร ก้อยขม แล้วก็ อ่อมม้าม โดยเก็บผักจาก จากสวนนะครับ มาปรุงให้รับประทานอร่อยมากครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ เดินทางมาเที่ยวที่ภูกระดึง มาที่ร้านภูกระดึงตำระเบิดแห่งนี้นะครับ เยี่ยมจริง ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางผ่านเส้นทาง แวะเข้ามายังอำเภอภูกระดึงนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนร้านอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ที่ ภูกระดึงตำระเบิดนะครับ อาหารอร่อยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ อยู่ติดถนนเส้นอำเภอภูกระดึงเลยนะครับ เชิญนะครับเรียนเชิญนักท่องเที่ยว แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมจากช่องทอผู้เฒ่าพาเที่ยว ก็มาเลยนะครับ มาเที่ยวภูกระดึง อย่าลืมมาแวะที่ร้านอาหารอีสานบ้านเฮา ภูกระดึงตำระเบิดครับ